วันนี้พบกับไอซ์อีกแล้วนะคะ วันนี้ไอซ์มีรถบ้านนะคะ เป็น Mazda 2 นะคะ 1.3 S Letter นะคะ ปี 2023 คันนี้นะคะไมล์อยู่แค่หลักพันเท่านั้นนะ ใครกำลังตามหารถบ้านมือเดียวนะคะ น่าใช้ไมล์หลักพันนะคะ สภาพน้องๆป้ายแดงแบบนี้ จัดคันนี้ได้เลยค่ะ ไฟหน้านะคะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED นะคะ แล้วก็กระจังหน้าตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียม แล้วก็ลายซี่ๆสีดำเงานะคะ สวยๆแบบนี้เลย ตัวงานสีรถนะคะได้เป็นสีเทาดำนะคะ ล้อนะคะก็จะเป็นล้ออลลอยนะคะ สเปคเดิมโรงงานนะคะ ขนาดขอบล้อนะคะอยู่ที่ R15 นะคะ ด้านข้างนะคะก็จะมีกระจกมองข้างนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สเปคโรงงานนะคะ ตัวเบาะหนังยังตึงยังใหม่ยังแน่นแบบนี้เลย ตัวเบาะฝั่งคนขับนะคะ ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าพร้อมเซตที่นั่งได้ 2 ที่ค่ะ มัลติฟังก์ชันนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ แอร์นะคะ วิทยุรองรับ FM AM นะคะ แล้วก็กล้องถอยหลังค่ะ มัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัย cruise control paddle shift เปลี่ยนเกียร์บนพวงมาลัย คันนี้ไมล์อยู่ที่ 7,800 เท่านั้นเองค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวเบาะก็คือใหม่ตึงเนี้ยแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะนะคะ ด้านหลังสามารถใส่ ISOFIX คาร์ซีทเด็กได้ถึง 2 ที่นั่งนะคะ มีที่วางแก้ววางของตรงนี้ให้นะคะ มุมมองจากทางด้านหลังไปด้านหน้าค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครนะคะที่กำลังหารถบ้านนะคะ มือเดียวไว้ใช้งานนะคะ เข้ามาแบบสดๆร้อนๆแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะ คันนี้นะคะ แนะนำเลยไฟท้าย LED สวยๆนะคะ ตัวนี้เป็นตัวซีดานนะคะ ก็เปิดจากทางด้านหลังตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันเป็นตัวท็อปเนาะก็จะสามารถพับเบาะได้นะคะ 40-60 แบบนี้เลย พร้อมเซ็นเซอร์หลังให้อีก 4 จุดนะคะ สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะ ช่วงล่างใหม่ ๆ แบบนี้เลยนะสำหรับใครนะคะที่กำลังหานะคะรถไมล์แค่หลักพันนะคะ แล้วก็เป็นรถบ้านน่าใช้แบบนี้นะคะ สามารถกดโทรเข้ามาสายด่วนเพื่อนัดหมายดูรถหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็สามารถกดโทรเข้ามาหาไอได้เลยที่ 087 716 5714 เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ